สวัสดีครับเพื่อน YouTube วันนี้ผมจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องระดับน้ำนะฮะ ระดับน้ำตัวนี้สำคัญมากนะฮะ กรณีระดับน้ำ ตัวนี้ยาวหนึ่งเมตร นะฮะ ซึ่งเวลาเราปรับ ปรับเทียบหรืออะไรพวกนี้เราก็จะเอาระดับน้ำนี้ เป็นตัวปรับระดับ เพราะเราไม่ได้ทิ้งดิ่งด้วยลูกดิ่งอะไรนะครับ ความเที่ยงตรงก็จะแน่นอน นะเราก็เทียบดูว่าลูกน้ำเนี่ยได้ center หรือยัง ถ้าว่าได้ center ก็จะเป็นระดับ ที่มันได้ฉากนะฮะ แล้วก็แนวนอนอะไรลักษณะเนี้ยนะฮะ มันก็จะลูกน้ำตัวเนี้ยก็จะดู ดูการวิ่งการอะไรของเขานะฮะ เอ่ออันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ทำงานลักษณะคล้ายกัน แต่อันนี้จะเป็นระบบแม่มีแม่เหล็กด้วย กรณีว่าเรา พื้นที่ที่เป็นแม่เหล็กมีมีเหล็ก มีเหล็กสองนิ้วเหล็กโค้งอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็สามารถจะปรับระดับได้ นะฮะ คือคือปล่อยแล้วก็ดูดไปเลย เราก็มีจะมีการตั้งที่สะดวกขึ้นนะฮะ แล้วก็ดูระดับน้ำ อันนี้ก็วัด สี่สิบห้า องศา นะ ถ้าเผื่อเป็นระดับที่ สี่สิบห้า องศา ลูกน้ำก็จะเป็น สี่สิบห้า องศา ต้องให้มันได้ center จริงๆนะ ตัวนี้ก็ ลูกน้ำนี่ก็จะได้ center ของเขา นะ ก็จะทำงานได้ประโยชน์มากนะฮะ ซึ่งซึ่งเราเพิ่งถึงใช้งานพวกนี้มาตลอดนะฮะ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ลูกน้ำเอ้ระดับน้ำเล็กที่สุด ที่ผมมีมาเนี่ยใช้มา ยี่สิบห้า ปีแล้ว ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีขายแล้วนะ ซึ่งเราก็เก็บรักษาไว้ ไว้เวลาเราตั้งหิ้งพระก็ดี ไปตั้งตั้งแอร์ก็ดี ให้น้ำลงด้านไหนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เราก็จะใช้ ใช้ดูลูกน้ำอันอันนี้ประมาณ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะ อายุงานที่ผมใช้เนี่ยนะฮะ ผมผมรักษามากตัวนี้ เพราะว่า มันสามารถพกพาได้ครับ ผมก็ใช้ด้วยความระมัดระวัง เพราะไม่มีแล้ว รุ่นนี้ไม่มีไม่มีอีกแล้ว ซึ่งสะดวกใส่กระเป๋าเนี่ย พอดีเลย หายอยู่ในกระเป๋านี่เลยนะ เราไม่ต้องพกพวกตัวใหญ่ไป แต่เราจะวัดในลักษณะงานที่มีช่วงสั้น ไม่ได้ยาวมากนะฮะ วัดการตั้งแอร์ตั้งหิ้งพระ หรือว่ามุมของ บางอย่างที่มันมีมีจำกัดมีที่จำกัดนะฮะผมก็จะใช้ระดับตัวนี้ไปเทียบ นั้นข้อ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 ที่เรามีระดับพวกนี้มีจุดอยู่อย่างที่เราจะรักษาเขาไว้ได้ดี อย่าให้ตก ตกหรือว่าฟาดหรือว่า เขาลูกน้ำนี่ก็จะหนี การตั้งนี่ก็จะหนี กลายเป็นลูกน้ำที่ไม่เที่ยงไปแล้ว ถ้าเกิดลูกน้ำไม่เที่ยงแค่มิลสองมิลเนี่ยเสียหายเยอะมากนะ เพราะระดับนี้มันก็จะผิดผิดหมดเลยนะฮะดังนั้นพวกระดับนี้เราต้องรักษาไว้ งานช่างนี่ต้องถือว่าระดับน้ำนี่สำคัญที่สุด นะฮะเราก็ต้องรักษาไว้ นี่ผมใช้งานทีก็ใช้ทีสามตัวนี่เลย นะจะเก็บรักษาไว้ เพราะอันนี้มันเป็นชิ้นงานที่เรา ทำงานกันมาประคับประคองกันมาด้วยงาน นะฮะแล้วผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์ เหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับ สวัสดีครับ ผมช่างปานเมืองนนท์ครับ